เราต้องฝ่าดงผีเสื้อลงไป
นู่นตรงนู้นเยอะเห็นปะ
เออมีคนจอดรถ เฮ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ต้องใช้แฟลชแล้วมั้งตรงนี้
อ่า
อากาศขนาดนี้
แล้วเขาจะมาเขาต้องค่อยๆย่องมาแล้วเนี่ยไม่งั้นเขาจะเหยียบมัน
เอามีการเหยียบกันเหมือนกันแหละ
เราก็จะเหยียบ
เป็น
เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะขนาดนี้ โอ้ my god เราจะเหยียบมันนะเนี่ย
เราจะจอดถ่ายเลยไหม หรือว่ารอพรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้ดีกว่ามั้ง ไม่กล้ามาแล้วจอดถ่ายกัน ถ่ายกันใหญ่เราเลยไปไม่ได้ โอ้โห โอ้โห บินกันขนาดนี้ บ่ายสามครึ่งแล้วไปที่พักกันก่อนดีกว่า
เหยียบแบนไปตั้งเยอะนะดูดิ
อืม โอ้ยแบนเป็นกองเลยอ่ะพี่จิ๋วแบบตายเลยอ่ะ
ก็มันคงไม่หลบมั้งเขาคงรถมันคงบางคนก็คงไม่ได้ย่องถึงอย่างเงี้ย หรือว่าถึงย่องบางทีมันก็ไม่หลบนะ
ตายแบนตามล้อรถไปเลยอ่ะ
อืม เพราะว่าเขาคงช่วยอะไรไม่ได้มันมันเยอะไง มันไม่หลบอ่ะ
โอ้โห สีส้มขาวมันสวยมากเลย
ผีเสื้อแผนที่
สวยมากเลยพี่จิ๋ว แบบไอ้ที่มันโดนเหยียบเป็นกองหนึ่งเลยอ่ะ โอ้โห
รู้สึกแย่
รู้สึกแย่มาก
แต่ถามว่าเราเหยียบป่ะเราก็คงมีเหยียบแหละ
เราก็คงเหยียบมาเยอะ
ทั้งเหยียบทั้งชน